สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Bank Scrambler ครับ ตอนนี้เราก็กำลังลงจาก ม่อนกาลาโกโจนะครับกอเซโลนะครับ หลังจากเมื่อคืนเราก็ตั้งแคมป์นอนกันที่นี่กันหนึ่งคืน แล้วก็ชมวิว ชมทะเลหมอกอันสวยงามนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าทางลงนี่อย่างชันครับ ขาขึ้นที่ว่าชันแล้วนี่ก็ยังขึ้นง่ายกว่าลงนะครับ ลงนี่คือยากมากครับ ยากในการควบคุมความเร็วของรถนะครับ ระหว่างทางลงนะครับวิวทิวทัศน์ก็สวยงามครับ แต่เราจะมัวแต่ชมวิวไม่ได้ครับ เพราะเราต้องมองทางด้วยครับ ก็ยังดีหน่อยนะครับ ซึ่งถนนหนทางยังไม่เป็นร่องน้ำนะครับ ก็ยังเป็นทางเรียบๆเราก็สามารถลง ลงได้โดยสะดวกนะครับ แต่ถ้าเป็นร่องนี่คือ คือน่าจะไม่ได้เลยครับ เพราะว่าน่าจะต้องดับเครื่องนะครับ ขณะที่ลงก็มีน้องภูนะครับขับตามมานะครับ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ครับ ตอนนี้ผมก็ลงมาถึงทางแยกขึ้นม่อนกะลาโกโจนะครับก็เป็นทางแยกซ้ายแยกแรกนะครับ ขณะที่มาเส้นทางเส้นยี่สิบสองกิโลครับ ที่นี่บรรยากาศสองข้างทางก็เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับร่มรื่นครับอากาศเย็นสบายครับ ตอนนี้ก็มาเจอน้องเปานะครับเจ้าของเวฟปีศาจครับเฮ้ยไม่ใช่ครับ อาร์ สิบแปด ครับซึ่งเช่ารถชาวบ้านมานะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเอาอาร์สิบแปด
ตรงนี้
กันในหมู่บ้านนะครับ
ทางนี้
เป็นไงพี่เสียวไหมลงอ่ะขนาดเวฟผมยังเสียวเลย
ลงตรงนู้นนะเถียว แต่ก็แต่มัน มันตรงนั้นมันก็ใจมันเริ่มแบบชินแล้วไงเริ่มแบบ ไม่ใช่ ครั้งแรกตรงนั้นน่ะสั่นเลยนะ แต่ตอนนี้เริ่มแบบเริ่มชิลแล้ว แต่เนินแรกผมเสียวกว่านะ อันแรกตรงนู้นน่ะอันแรกสุดเลยอะ
อ๋อก็ครั้งแรกกันเนาะ
ใช่
หลังจากจอดพักคุยกันสักครู่ครับแล้วก็ออกเดินทางต่อครับเมื่อกี้เป็นสามแยกนะครับทางไป กอเซโลแล้วก็บ้านแม่สามแลบนะครับ
หลบรถครับ หลบรถใหญ่ทางแคบมากทางขึ้นตรงนี้ชันเลยครับ นี่ครับ
ครับ ข้างบนเป็นไงบ้างครับ
ข้างบนก็สวยดีครับ
คนเยอะไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่เยอะ จะเยอะตอนเย็นๆครับ
กลัววันหยุด
พี่ พี่ไปม่อนไหนอะ
ไม่รู้เลยครับผมผมตามกันมาเนี่ยผมไปบริจาคของกันมาเมื่อวานนะครับก็เลย
อ๋อ ครับพี่ สวัสดีครับ
วัดไหนคนน้อย
ไม่รู้ผมไปม่อนม่อนแรกที่สูงที่สุดเลย ก็คิดว่าใกล้สุดละ ไปเจอแบบคนเยอะแล้วก็แบบสูงที่สุดอะ หมอกวิวสามร้อยหกสิบ ม่อนกะลากระโจะกะลากระโจะเนี่ย ตอนนี้คนยังไม่มี จองที่ได้ครับ
ครับโชคดีครับพี่
ครับ
ครับผม
ระวังรถนะ
ตอนนี้ก็มาถึงหมู่บ้านนะครับที่น้องเปาฝากรถ อาร์ สิบแปด ไว้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เอาเวฟมาคืนก่อนนะครับ
ตอนนี้จะกลับ นี่รถอะไร จี เอส
ดับเครื่องก่อนครับไม่ไหวครับร้อนขามากครับ Ducati นี่ถ้าจอดแล้วก็สตาร์ทติดเครื่องไว้นี่คือแบบ ขานี่แทบจะไหม้เลยนะครับต้องดับเครื่องก่อนครับถ้าจอดนานๆ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่ว่าน้อง ที่เอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถหลังรถกระบะครับเข้ามาลงกันตรงจุดนี้ครับ สามแยกทางไปกอเซโลครับตรงจุดที่เราเติมน้ำมัน ก่อนขึ้นที่เมื่อวานครับ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาด้วยความมั่นใจ
หลังจากสมาชิกลงมากันพร้อมหน้าพร้อมตากันหมดแล้วนะครับเราก็ออกเดินทางกันต่อครับโดยวันนี้เราจะ เดินทางไปตั้งแคมป์กันที่สวนสนบ่อแก้วนะครับดู จี พี เอส ดูแมปแล้วก็ตรงนั้นกางเต็นท์ได้ครับ ก่อนอื่นก็ต้องลงจากกอเซโลนะครับ แล้วก็
โอ้
ขับไปทางอำเภอแม่เสลียงนะครับไปเติมน้ำมันกันที่โน่นครับ
จากกอเซโล เขามีที่กดตังค์อะตรงนั้นนะ
เปล่าพี่ผมไปเรียกร้านค้ามามีร้านค้า
เอาละ อืม
เอ๊ะมันลิตรละเท่าไหร่วะไหนดูตรงนี้ เนี่ยพี่ร้านเนี่ยได้เป็นร้านค้า
ถึงไหมเนี่ย
ไม่รู้เลยพี่
เดี๋ยวพี่ขยับกันด้วย
ตอนนี้เราก็ลงมาถึงเซเว่นตรงทางขึ้น ไปกอเซโลนะครับเป็นจุดรวมพลจุดแรกตอนที่เรามากันนะครับ
โอเคบ้างไปนะ เออโอเคโอเคได้ครับ
เอาเลยดีพี่
โอเคครับ
เมื่อมาถึงที่ปั๊มปตทที่แม่เสลียงนะครับผมก็ ทานข้าวเซเว่นทานอะไรเข้าห้องน้องห้องน้ำเรียบร้อยนะครับแล้วก็ จะเดินทางไปที่สวนสนบ่อแก้วก่อนนะครับเพราะน้องๆที่มาด้วยนี่เขานับถือศาสนาอิสลามครับเขาต้องไปละหมาดก่อนครับผมก็เลยจะ
เราจะไปที่สวนสนบ่อแก้วก่อนนะครับ
เดินทางไปที่อำเภอฮอด
สวนสนบ่อแก้ว
ก่อนนะครับคันเดียวเรา
หกสิบเจ็ดกิโล
จากนั้นน้องๆก็จะตามมาครับ ขับไปขับมามืดนะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักครับ คือตกหนักมากนะครับ แล้วก็หนาวมากนะครับ คือผมมาคันเดียวครับ ก็ ไม่เคยคิดเลยครับ ไม่คาดคิดว่าฝนจะตกครับ คือตกแรงจริงๆครับ โดยปกติผมจะพกเสื้อชุดกันฝนมาด้วยนะครับ แต่ว่าทริปนี้คือไม่ได้เตรียมมาครับ เพราะคิดว่ามันหมดฝนไปแล้วครับ
ฝนตกหนักนะครับ ทางไป บ่อแก้วส่วนส่วนบ่อแก้วฝนตกหนักนะ เลยจอด หลบฝนอยู่ข้างทางเลย จะย้อนกลับไปย้อนไม่ได้ครับ ซึ่งทางนี้ตัวเปียกหมดแล้ว มาถึงปากทางสวนสนบ่อแก้วนะครับ เป็นเวลา สองทุ่มสิบห้านะครับตอนนี้ รอสมาชิกยังไม่ถึงครับ
ตอนนี้เราก็เข้ามาที่สวนสนบ่อแก้วเรียบร้อยนะครับ ในเวลาสองทุ่มกว่านะครับ แล้วก็
ตรงนี้นะครับ
ได้จุดที่จะแคมป์เรียบร้อยนะครับสำหรับ ผมก็จะขอกางเต็นท์ในร่มนะครับ
สนบ่อแก้วนะครับ กลางตรงนี้เลย
เพราะว่าเต็นท์ของผมนี่ไม่ได้กันน้ำค้างนะครับ
เพิ่งมาถึงหนึ่งคัน
บาลูโค
เมื่อคืนเราก็พักกันตรงนี้นะครับ สวนสน นอนชิลสบายเลยครับ
อุ้ย สวัสดีครับผม
เปิดกล้องมาหน่อยพบกับบัง
เช้านี้ดีฮะ อุ้ยทำไมผมแสกกลางอย่างนี้เท่จริงๆเลยครับสดชื่น
อาบน้ำเรียบร้อย โอ้รอเลยครับ
กำลังลองรถกันฮะในป่าในเขา
รู้ยังว่าต้องซื้อรุ่นอะไรอะตอนเนี้ย
เฮ้ยจะล้มปะเนี่ย
ขึ้นกอเซโลแล้วรู้ยังว่าจะต้องซื้อรุ่นไหน
ดูยัง
เออ
ดูยัง
เอาทัวเอาทัวริงมีปิ๊บ นี่ครับบรรยากาศที่เรานอนเมื่อคืน
มันแบบว่า
สวนสนบ่อแก้วนะครับ ข้างหลังเป็น เป็นป่าสน ป่าสน เป็นป่าสนครับลานกลางเต็นท์ แล้วก็สลับกับต้นยูคาลิปตัสนะครับ นี่ครับ คือกางได้ตามใจชอบครับ ชอบตรงไหนก็กางตรงนั้นเลยสวนสนบ่อแก้วนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็อยู่ตามที่เราบริจาคครับ มีห้องน้ำครับ แต่ห้องน้ำก็ มีน้อยไปหน่อย
หลังจากเก็บของ เรียบร้อยแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับ โดยคืนนี้เราจะไปชมวิวที่บาหลูโขนะครับอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เราจะไปชมทะเลหมอกกันที่บาหลูโขนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมติดตามกันต่อนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึง ตรงนี้นะครับ